สวัสดีครับผมวิศาคนหากินไกลเขตพี่น้องนะครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเก็บแอปริคอตนะครับผมเก็บบักหรือเขาไอ้บ้านนี้เขาเอิ้นมิสมิดนะครับผม บ้านเฮาเอิ้นอิหยังบ่รู้นะครับผมท่านผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาแหน่นะครับ เป็นลูกพร่ำลูกพุ่นอิหยังนี่ล่ะบ่รู้จักอย่างนี่ล่ะอิหยังจักอย่างนี่ล่ะพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันเลย ปีนี้ดกคักพี่น้องนะครับ ดกคักเดี๋ยวสิพาหันกล้องไปเบิ่งพี่น้องนะครับ นี่นะครับผม พูดนะ ว่าบาปนะครับ จากโค่นต้นขึ้นมานะครับ พี่น้องเป็นเบิดขึ้นมาเลยพี่น้องพี่ กลับมากับทีมงานคือเก่านะครับ ดกครับบ่มีคำบรรยายนะครับดกครับ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่นะครับ พี่น้อง เบิ่งเอาจากโค่นต้นขึ้นมานะครับผม
เฮ็ดหูเฮ็ดตาใส่แม่โอ้
ลำไม้ฝรั่งนะครับผม
ใจละลายเลยว่ะ
ดูครับ
เฮ็ดหูเฮ็ดตาใส่กันไหม
จากโค่นต้นขึ้นมาพี่น้องไล่ขึ้นมานะครับผม
รู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไร
ลุกคักนะครับ
ยิกยิ้วลิ้วตาใส่แม่โอ้
วันนี้ก็มาครับทีมงานนะครับผมทีมงาน ที่ปราโมทเด้อพี่น้องนะครับ
พอดีว่าเป็นคนฮักเมียน่ะนะ
ดาวบุรีรัมย์เด้อ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
ฝากติดตามแน่
วันนี้นะครับผมรายงานตัวนะครับผม
เอาเดี๋ยว
ดกครับพี่น้อง ร่มเย็นว่อยๆนะครับผม นี่กับทางด้านบ่อตอกนะครับ
บอยบอย
บ่อตอกคุณเฮ็ดหยังบุหัน
ครับเก็บมาก บิดบิด แอปพลิคอต
แอปพลิคอตครับผม เบิ่งทางนี้ต้นนี้เองครับพี่น้อง
ดกคักครับนี่ปานบักไฟ
เราเอาอัน
ดกอีหลีดกอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่เหลืองข้างบนนี่ได้เบิดครับเนี่ย
เก่าที่ว่าเขา เดี๋ยว นี่ครับขนาด แต่ก่อนนี่เป็นลูกเท่านี้ครับ
ผมก็จะทำการ
ตอนนี้ใหญ่มาครับนี่ครับ
เก็บแล้วก็แพ็คพร้อมนะครับแพ็คค่าสวนเลยพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีแพ็คนะครับผม
พอใหญ่มาแล้วก็ซ้ำนี่แหละครับ
นี่ครับผม ทีมงานกับอีกผู้หนึ่ง สมภพนครขอนแก่นนะครับผม
ชารมชารม
คุณ ทักนะครับ แต่งตัวว่ามันผอนะครับผม
ชารมชารม
เฮ็ดงานเกษตร
ชารมชารม
แน่นอนนะครับผม
ชารมชารม ขอนแก่น
สิไปเพื่อไปเบิ่ง ขั้นตอนการแพ็คนะครับผมขั้นตอนการเก็บการแพ็ค เขาก็จะเลือกเอาเหลืองๆจักหน่อยพี่น้องนะครับ นี่ซ้ำนี่ก็พอได้แล้ว ก็เก็บผลไม้ชนิดนี้นะครับผม เขาก็จะเบิ่ง ร่องหน้าเอือกมันนะครับผมมันบ่เขียวก็คือใส่ได้นะครับผม โอเคนี่หมากนี่คือโอเคนะครับ มาตรฐาน ถ้าหมากใดที่บ่ทันพร้อมเก็บนะครับหน้าเอือกมันสิเขียวนะครับผมพี่น้อง เราจะพาไปเบิ่ง ซุมนี้ก็เก็บได้เบิดแล้วนะครับผม ซุมยังเขียวๆอยู่เขาก็บ่ทันเอานะครับผมแต่ยังมันยัง มีเขียวอยู่ มันสมแห้งพี่น้อง ก็จะปล่อยไปก่อน เก็บหลายรอบครับ ครับ เป็นแพ็กกิ้งนะครับผม แพ็คสเปก <laughs> โอ้ยเพิ่นมาแพ็คนะครับผม เดียนคนเก่านะครับผมเพิ่นมาแพ็ค กิ้ง นี่ครับผม จะเป็นแผนกแพ็คกิ้งครับ นี่ก็จะเป็นบีนะครับประมาณเปียกหนึ่ง2 กิโลนะครับผม2 กิโลนะครับ แพ็คเอก็จะประมาณโลกว่าๆพี่น้อง ไปใส่ไม้ วัดนะครับผม
42.
42นะครับใส่42เป็นค่าศูนย์กลางนะครับผม สีสวยงามนะครับผม แพ็คค่าหล่องเลยแพ็คอยู่ในหล่องเลยนะครับพี่น้อง จะมีเห็ดกังห่มจักหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นร้านที่สองครับผม ร้านแพ็คร้านที่สองนะครับพี่ยาวชัยภูมิ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่พี่น้อง สีสวยงามนะครับผม เราจะใส่ลังนะครับ ใส่กระลังเตรียมส่งนะครับผม ก็คือ เขาแพ็คแล้วแล้วคือสามารถขายได้เลยพี่น้องนะครับผม ก็จะยิงบาร์โค้ดแล้วก็ขายได้เลย พี่น้อง คัดไส้นะครับผม รวดเร็วทันใจนะครับผมวิธีคัดไส้ นี่ บ่ต้องเร่งนะครับผมพี่น้อง เหย้าเราบ่เร่ง จัดไปเลยกาบหน่วยได้ใหญ่ๆนี่เราใส่เลยนะครับผม โอเคนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บนี่เรียบร้อย1แพ็คนะครับผม ก็ยังบ่ทันรู้ราคานะครับผมราคาตลาดเท่าไหร่นะครับผม ผมจะเก็บมื้อนี้มื้อที่2นะครับ เมื่อวานนี่ก็ sample ซื่อๆเพิ่นเก็บไป sample นะครับหน่อยๆ
หน่วยมันใหญ่บ่แม่นบ่
นี่ครับผมวิธีเฮ็ดงานเด้อพี่น้องนะครับผม
มาปาง
นี่ดกคักนะครับผม
ปางมันจากสมบัก บักฟูมันจากหวาน
จนว่า งาโกงคงนงพุ่นแล้วพี่น้อง นี่
มันคงดง
ก็มีเซียวมาเก็บน้ำผู้หนึง เซียวอ้นดำนะครับผมมาเก็บน้ำผู้หนึง
เก็บว่า
เห็นแต่ทางหลังนี่ก็ ปราโมทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม ชูสองนิ้วชูสองนิ้วนี่มันยังสู้ๆบ่
สู้ๆแล้ว
คือถอยนะครับผมต้องอธิบายให้ถูกต้องนะครับ
สองนิ้วก็ไม่โช่ย
ทั้งคุณก็เป็นบ่อตอกนะครับเห็นแต่หัวคอหม้ออยู่พุ่น
โอ้ฮ้อนไหม
ฮ้อนนะครับผมฮ้อนฮ้อน กาคลิปนี้นะครับผม กับบ่มีหยังหลายนะครับ
ครับพ่อครับแม่
คือเก่านะครับผมกินหลายคือเก่าละบ่อตอกนะครับ
น่
กินของเขาหลายนะครับผม ก็ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องนะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ
บ่บ๊ายบาย
בום, תירגע.